สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันในเกม Card Shop Simulator นะคะ พร้อมกับลูกค้านะคะ ที่มีเด้งดึงดังเต็ม หัวไปหมดเลยนะ นี่นะคะก็มาทั้งขายทั้งแลกทั้ง ซื้อทั้งอะไร <laughs> เกมนี้นะคะ ไม่ได้แวะมานานมากแล้วนะคะ ก็จะ แวะมาทีนึงก็ช่วงที่แบบเขาอัปเดตระบบใหม่นะคะ ซึ่งเขาก็ อัปเดตเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็อัพตั้งแต่วันที่ 24 นะคะ วันนี้ก็มาเล่นวันที่ 30 นะคะ ก็ผ่านมานานพอสมควรนะคะ ทีนี้นะคะ ระบบที่เขาอัพมาใหม่ก็นี่เลยนะคะ ของตกแต่งนะคะ สุด cute นะคะ สุดแสนจะ perfect นะคะหรือเปล่า <laughs> แต่อย่างน้อยก็ทำให้เราได้สนุกกับเกมนี้ยิ่งขึ้นนะ อย่างน้อยก็มีของตกแต่งนะคะ หลังจากที่เราบ่นมาหลาย part มากเกมนี้น่าจะมีให้เราตกแต่งบ้างนะ นี่ค่ะเขาอัพมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นผนังนะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ อิฐกระเบื้องไม้นะคะ แล้วแต่ตามใจชอบนะ แต่ก็ยังมีไม่ได้เยอะนะคะ แต่เนี้ยสวยนะ เริ่มต้นนะคะที่ราคาเบาๆ 2,500 นะคะ แล้วก็ไปจบที่ 10,000 นะคะ แต่สำหรับคนที่รวยแล้วนะคะ จะเลือกแบบไหนก็ได้ แต่สำหรับคนที่เงินถุงเงินถังเงินน้อยอย่างเรา <laughs> ไม่พอนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่รีบนะ ต่อมานะคะเป็นพื้นนะ ก็เลือกได้เหมือนกันนะคะ แต่ลายเนี่ยก็จะคล้ายๆกับผนังนะ นี่นะคะ คล้ายๆกันเลย แต่ว่าพื้นเนี่ยจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าแบบที่เป็นไม้นะคะ จะค่อนข้างเยอะกว่านิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพดานเลือกได้เหมือนกันนะ เนี่ยเลยก็เลือกตามอัธยาศัยนะคะ ชอบแบบไหนก็เลือกกันเลยนะ ราคาก็ นะคะ เริ่มต้นที่ 2,500 จบที่ 10,000 เหมือนกันนะคะ อนาคตคิดว่าเขาน่าจะเพิ่มนะคะขึ้นมาอีก อาจจะแบบมีวอลเปเปอร์มีอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ สิ่งที่ทางผู้พัฒนาโปรโมทนะคะก็คือโปสเตอร์นะคะ ตอนแรกคิดว่ามีโปสเตอร์อย่างเดียวนะ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปอ่านรายละเอียดนะคะ เห็นเกมอัปเดตเราเข้ามาดูเลย นี่ครับโปสเตอร์ก็เริ่มที่ 150 นะ ก็จะ เป็นแบบ ของที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วนะคะ เป็นลายแบบ แผ่นรองนะ ก็เลือกติดได้นะคะ ก็จะมีนี่เลยกล่อง on sale นะคะ มีแบบโฆษณาขายของกันด้วย อะไรนะ <laughs> เขาเป็นใคร อันนี้คือเขาเป็นใครกัน ใครรู้นะคะบอกได้นะคะ นี่ โอ้ นี่ก็มี โปสการ์ดแบบนี้นะกาสโกดนะคะ นี่เลยเลือกได้นะคะ ดูสิจะไปจบที่เราหายอุ้ยน่ารักจังเลยน้องหมู น้องหมูน่ารักจัง แล้วก็มาจบที่อันนี้นะคะ 1,000 นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลยนะคะ เป็นของตกแต่งนะคะ เป็นแบบ โมเดลนะ เป็นตั้งนะคะ จะตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ ตามใจเรานะ ก็เป็นโมเดลนะของตกแต่ง มีน้องหมู มีน้องอะไรนะคะ เป็นแบบ3มิตินะ โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้น่ารักน้องหมี มีทางเข้าทางออกนะ มีเป็นป้ายนะคะ โอ้ ตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะมีต้นไม้นะคะ เราเคยพูดไว้ เอ๊ะ น่าจะมีต้นไม้ มีอะไรอย่างเงี้ย มาเข้ามาแล้วนะ มีต้นไม้แล้วนะคะ ตอนนี้ มีป้าย มีต้นไม้นะ ก็ยังไม่ได้เยอะนะคะ อนาคตน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเงินเราก็น้อย ไม่รู้ จะกดนะคะ ตัวอย่างให้ทุกคนดูได้แบบเยอะหรือเปล่า แต่จริงๆก็ โอ้ซื้อเลยเหรอ <laughs> โอเค คืนเงินไม่ได้นะคะ คือจะเป็นแบบยกตัวอย่างให้ดูก็ไม่ได้ซะด้วยสิ ซื้อก็ซื้อนะ ไม่เป็นไรนะ เนี่ยมีป้ายทางเข้าทางออก จริงๆเราจะติดป้ายทางเข้าทางออกลูกค้าก็เข้าออกด้านเดียว <laughs> อยู่ดีนะ โปสเตอร์นะ โปสเตอร์ อู้ เอานี่ดีกว่าน้องหมูน่ารักอ่ะ ชอบมาก พื้นนะคะ พื้น อันนี้ก็เป็นผนัง งั้นเดี๋ยวเราลองเลือกสักงบประมาณ <laughs> เรามีแค่ 7,000 นะ ก็ อาจจะเลือกได้ไม่เยอะนะคะ เอาเป็น อุ๊ย 5,000 แพงจัง ก็น่าจะได้เป็นแบบไม้ธรรมดานะคะ ก็อ่ะ เลือก อันนี้แล้วกันนะ แล้วก็นะคะ พื้น มันจะเข้ากันไหมเนี่ย ก็อ่ะ สีเดียวกันไปเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็เพดาน หมดนะคะ งบหมดแล้ว <laughs> จบแล้วทุกคนว่าจังไหนคะ ไม่เอา เอาหลักร้อยหลักพันมาขาย หลักร้อยยังพอ โอ้ my god อ้าว เดี๋ยวดูลูกค้ายิ้ม แต่ปัญหาคือเงินเราไม่พอนะ โอ้ยอยากได้จังเลยอ่ะโอ้ ทำไมลูกค้าไม่มาตอนเรามีเงินอ่ะเอาล่ะทุกคนหลังจากที่ ทำการซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาติดตั้งนะคะ ไปอ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการติดตั้งเนี่ย เราจะต้องกด C นะคะ กด C นะ แล้วก็จะมี นี่นะคะ wallpaper นะคะ หรือก็คือผนังที่เราซื้อมานั่นเองนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือของเดิมของเรานะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือของใหม่นะคะ เราเลือกติ๊กได้นะคะ มันก็จะเปลี่ยนนะ เลือกแตกต่างกันได้นะคะ นี่นะคะ พอเราเลือกใช่ไหมล็อต A นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของล็อต B นะคะล็อต B นะ ก็กด C เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราอยากให้เปลี่ยนเราก็กดติ๊กไปเลยนะ นี่เลยผนังนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไม้เรียบร้อยแล้วนะ พื้นก็เหมือนกันนะคะ อันนี้พื้นที่เราซื้อมาก็เลือกเลยนะคะล็อต A ล็อต B เหมือนกันนะคะ นี่พื้นของเราก็จะเปลี่ยนเป็นพื้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะถ้าใครมีเป็นเพดานนะคะ ก็ เลือกกดเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโปสเตอร์นะคะที่เราซื้อมานะ ไหนเอ่ยน้องหมูนะคะ ก็ไปลองติดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนแรกก็คือหาไม่เจอนะ <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็ต้องเลือกให้เป็นเขียวๆนะพลิกได้นะคะพลิกได้ ใช่ค่ะผู้พัฒนาบอกว่าพลิกได้นะคะ ด้วยการกด F นะ แต่อีกด้านหนึ่งเป็น <laughs> อีกด้านหนึ่งไม่มีรูปแล้วเราจะพลิกทำไม อ่ะนี่นะคะ ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ น้องหมูนะคะ กด F พลิกไปพลิกมานะ แล้วก็กด วางเลยนะคะ นี่เลยเรียบร้อย แล้วก็ต้นไม้ของเรานะคะ ก็ เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาหาต้นไม้ก่อน นี่นะคะ ก็มีหนึ่งคิดว่าของตกแต่งนะคะ น่าจะเลือกซื้อได้ไม่จำกัดนะ นี่นะคะ เลือกซื้อได้น่าจะไม่จำกัดหรือเปล่า ตอนนี้เรามีเป็นเจ้าของหนึ่งนะคะหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมา เลือกของตกแต่งที่เราซื้อไว้นะคะ น้องหมูเราก็ติดไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่ต้นไม้นะคะ ต้นไม้ของเราต้นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เอ๊ะ มันใช่ใช่ไหม มันใช่ใช่ไหมนั่นน่ะ <laughs> เดี๋ยว มันใช่ชัดๆเลยเนี่ยเราซื้อต้น อะไรมาเนี่ย เอ๊ะอ๋อไม่ใช่แค่เหมือนกันเฉยๆแค่คล้ายๆนะแต่ไม่ใช่นะคะวางข้างนอกได้นะคะวางข้างนอกได้ แต่ไปวางทับอันนี้ไม่ได้นะนี่นะคะ วางข้างนอกได้นะ นี่เลยก็ตั้งไปแบบสวยหรือเปล่าไม่รู้ก็ตั้งไปก่อนนะ แล้วก็นะคะอีก2อันโอ้โหเริ่ม หมุนได้นะคะใช้ scroll bar นะคะลูกกลิ้งนะเลื่อนได้นะคะ แล้วก็ อาจจะ อ่ะนี่เลยนะคะต้นไม้เราก็วางได้นะ เราก็มีอันหนึ่งนะ เอาไปวางไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยนะคะต้นไม้เราก็วางได้แล้วนะวางทั้งข้างนอกข้างในได้นะคะ แล้วก็วิธีการย้ายต้นไม้นะกด Q นะคะแล้วก็นี่เลยกดจึ๊กนะกดจึ๊กนะคะอย่างนี้นะกดวาง ตอนแรกก็หาอยู่นานนะคะเอ๊ะแล้วของเราจะเก็บกลับยังไงก็ไปนั่งอ่านเอ๊ะก็ไม่เห็น ผู้พัฒนาเขียนเอาไว้หรือว่าเราอ่านไม่ดีก็ไม่รู้นะ ก็นะคะ กดก็ได้เฉยนะกด Q นะทุกคนแล้วก็ย้ายของตามปกตินะคะเหมือนกับ เราย้ายชั้นอะเนี่ยนะคะก็เหมือนกับย้ายชั้น โปสเตอร์เนี่ยก็ ย้ายได้นะคะเนี่ยย้ายได้เหมือนกันนะเลือกเอานะคะว่าจะตกแต่งตรงไหนนะคะ นี่ก็ ขยับขยับได้นะคะ แล้วก็ติดลงไปเลยแต่บางจุดก็อาจจะไม่ได้นะคะเหมือนอย่างนี้ แล้วก็ เลือกปุ่มยากนิดหนึ่ง นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะก็น้องหมูสองนะคะก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ก็เหมือนกันนะคะของตกแต่งทุกอย่างนะก็ย้ายได้ตามปกตินะคะแล้วก็ติดตั้งตกแต่งได้เลยนะใครชอบแบบไหนก็ตกแต่งได้ตามนั้นเลยนะคะ อุ๊ <laughs> อะไรอะ อะไร มันคืออะไร อ้าว เต้นแรปเต้นระบำไปแล้ว โอเคนะคะก็ประมาณนี้นะผู้พัฒนาก็อัปเดตมาประมาณนี้นะคะใครมีเงินเหลือๆนะสายตกแต่งก็ตกแต่งตามใจชอบนะคะ แต่คิดว่าอนาคตเดี๋ยวก็น่าจะมีเพิ่มนะคะก็อาจจะเป็นแบบไฟเป็นแอร์นะอาจจะเครื่องดับกลิ่นอาจจะเป็นแบบติดผนังแล้วก็ได้นะคะ ก็รอผู้พัฒนาก็อัปเดตนะคะก็จะอัพอยู่เรื่อยๆนะคะ งั้นนะคะเดี๋ยวเราจะ ไปเล่นต่อนะคะวันถัดไปนะ ถ้าไม่อย่างนั้นคลิปจะสั้นมากนะคะ <laughs> นี่นะก็โอ้โหเราได้เงินเป็นหมื่นอยู่นะ เสียดายการ์ด ใบนั้นมากเลย 12,000 นะ แล้วก็เปิดร้านกันเลยนะคะ อนาคตก็คิดว่าน่าจะเหมือนเกม ทั่วๆไปนะคะ อาจจะแบบว่าเปลี่ยน หน้าต่างเปลี่ยนประตูแล้วก็แบบ อาจจะทาสีตึกข้างนอกได้ก็ได้นะคะ ตอนนี้พนักงานของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันเหมือนอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าไม่ใช่นะก็เป็นต้นไม้อะไรสักอย่าง <laughs> แค่ใบมันคล้ายๆ หรือจะใช่ก็ไม่รู้ <laughs> ก็ ให้ลูกค้าเขาก็นะคะเลือกซื้อของตามอัธยาศัยนะคะ ส่วนเราก็มาทำการจ่ายค่าทุกอย่างไปก่อนนะคะ เราไม่ได้ไปเช็คเลยอะว่า ถึงไหนอะไรแล้วนะ ของนะคะ โอ้จ้างพนักงานไม่ได้เลยละนะ เดี๋ยวเราไปเช็คของนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมาเติมของกันนะ ว่ายังไงจ๊ะ โอ้120ต่ำไปหรอ130คนกันเอง อุ๊ยอ้าว กดผิด จะกดยอมรับไปกดปฏิเสธทำไมก็ไม่รู้ละ <laughs> มือลั่น มือลั่น นี่เป็นไงลูกค้าโชว์เลยเรามีโปสเตอร์หมูตั้ง2อันเลย อุ้ยไม่มีอ่ะ ขายเอามาขายเถอะ วู้ รอนะลูกค้า ก็ยืนรอกับลูกค้าอย่างเงี้ย ใช่ไม่ไปไหนด้วยอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา let me think เรื่อยๆนะคะเขาทนไม่ไหวเขาไปเลยนะ ลูกค้าทนได้เราก็ทนได้เหมือนกันนะ <laughs> ยืนรอกันได้อยู่แล้วนะ พนักงานของเราก็แข่งขันมากเลยนะ ต่อสัก 5,500 เขาอาจจะขายนะ โห ราคาก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะ 5,000 เราใกล้ถึงแล้วนะ อีก90ขออีกประมาณ 80 90 เร็ว ลูกค้า จริงๆ 5,000 เราก็ให้สูงนะ 20% เราก็ได้อยู่นะ 5,000 โห ไม่ไหวหรอก เราก็มีเท่านี้ซะด้วยสิลูกค้าเขาไม่ยอมเลยอะ อ่ะเดี๋ยวเราดูซิว่าจะยังไง จริงๆก็ได้กำไรไม่เยอะนะ 5,300 ขาดตัวเอาไป ลูกค้าเอาเถอะ ลูกค้าไม่ยอม ได้เลยได้เลยไม่ยอมอ่ะ น่าจะต้องจบที่ 5,500 นะคะ ถ้าต่ำกว่านี้เขาไม่น่าเอาละ แหม่ลูกค้านี่ก็ ต่อยากจัง ให้กันสักนิดสักหน่อยก็ได้นะเราค้าขายกันมานาน <laughs> จบที่ 5,500 นะคะ ได้อยู่นะ ตั้งเสร็จขายเลยนะคะ รู้สึกว่าการ์ดราคาแพงๆก็เริ่มมาหาเราแล้วนะ โอ้อันนั้นการ์ดอะไรล่ะนะ ได้ประมาณถ้าเกิดขายได้ก็ 5,000 1,400 นะแต่ประมาณนั้นแหละ เปิดการ์ดมาก็ไม่ค่อยจะได้การ์ดดีๆสักเท่าไหร่นะคะ ว่ายังไงจ๊ะ แต่ละใบไม่มีให้แลกเลย แต่ของก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ อันนี้ทำไมพนักงานเราถึง มันเกะกะอย่างนี้ล่ะ 729แหมการ์ดดีๆเริ่มมาแล้วนะ ทำเป็นเล่น อุ๊ย อัน <laughs> บางอย่างก็คือง่ายก็ง่ายเกิน โอ้โห ตอนนี้เหลือ300ซื้อของอะไรได้บ้างไหมเนี่ย อันสีส้มกับสีชมพู คิดว่าน่าจะได้อยู่นะ มีอะไรที่ต้องซื้ออีกไหมอ่ะ ก็ยังไม่หมดนะ ยังเหลือ อันนี้คืออะไรเอ่ย ซองสีดำๆ ก็ขายได้นะคะ แต่ขายได้ช้า เรายังไม่เติมดีไหมอ่ะ อุ๊อะไรอ่ะ อ๋อ พื้นที่ที่เราว่างไว้นะคะ ตอนแรกเหมือนจะซื้อหนังสือการ์ตูนเข้ามาเติมหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ ลูกค้าซื้อหน่อยจ้าเนี่ย 5,000 น่ะดึงๆเลยอ่ะมี600สนไหม700สนเถอะ ไปแล้วเปล่า อ่ะ เห็นยกมืออ๋อซื้อไอราคา8ตอนไป โอเค8ตอนก็8ตอนนะ ทุกอย่างเป็นเงินเรารับหมดนะ อันนี้ก็จะหมดอ่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มมีเงินนะคะติดกระเป๋าบ้างแล้ว ยังเหลืออยู่ การ์ตูน1 2 3 4จำไม่ได้ว่าเว้นไว้ทำไม <laughs> เอ๊จำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย หรือว่าเราจะซื้ออะไรสักอย่างเพิ่ม เล่ม5เล่ม5เรามี เราวางไว้ตรงไหนเล่ม5วางไว้ตรงนี้ อ๋อเยอะอยู่นะเล่ม5แต่ก็ซื้อติดๆไปได้นะ ที่เหลือก็ยังเยอะอยู่นะ ลูกค้าก็ยังอุ่นหนาฝาคั่งพร้อมกับกลิ่นที่ยังเยอะเหมือนเดิม เดินเหลี่ยมหลบซิกกันเหลือเกินนะ วางไว้ด้านนี้ก็เดินเบี่ยงหลบไปอีกด้านนึง ช่างน่าตี <laughs> น่าตีเหลือเกิน ตอนนี้เราได้ 2,000 แล้วล่ะทุกคน ถ้าการ 5,000 ขายออกก็จบแล้วอ่ะแค่นั้นแหละ <laughs> อันนี้ตั้งไปก่อนนะเผื่อฟุกขายออกนะ เพราะว่าเปิดการ์ดไม่ทันนะ ไม่ค่อยจะได้การ์ดดีๆสักเท่าไหร่นะเปิดยาก น้องด้วงขายไปหน้า8กำไรนิดๆหน่อยๆก็ยังดี อย่างน้อยก็ได้ตังค่าซองการ์ดกลับคืน <laughs> ดับเบิลด้วงถึง10ใบเลยล่ะ ทุกคนก็จะ เห็นแต่ด้วงเฮ้ย ทำเป็นไป โอ้ เฮ้ยทุกคนไปแล้ว 5,000 ยังไงเราโอ้ หมื่นกว่า เดี๋ยวจะไปดูก่อนเผื่อจะมีการ์ดหมื่น ไม่หมื่นนะแรกก็ได้นะคะ เพื่อความประทับใจ อุ๊ย เอา เอ๊หวังว่าจะไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ ไม่น่าจะซ้ำนะ เอา ไม่ต่อ เดี๋ยวลูกค้าไป <laughs> มันเปิดยาก ขอบคุณจ้า สบายใจจริงเลยนะ อันนี้เรามีเยอะอะแลกไปนะคะ อันไหนมีเยอะเราก็แลก ดีนะไม่เจอลูกค้าเหลี่ยม เรายังไม่ได้กดสั่งของใช่ไหม เปิดไฟก่อน นี่มันเกมเปิดการ์ดเราก็ต้องเปิดการ์ด อย่าเปิดคาไว้จากคราวที่แล้วนะ ไม่ใช่ เราก็มาเปิดการ์ดสักนิดสักหน่อยนะ เผื่อจะได้ของดีนะ โอ้ ดีใจดีไหมเนี่ย <laughs> 22 อ่ะได้อยู่ได้ก็ได้ ลูกค้าขอการ์ดราคาหลักหมื่น 80เอาบอโอ้ ขอบคุณจ้า ไปลูกค้า ไม่เอา <laughs> ไม่เอา มันราคามันถูกเกิน ไม่ไหว 22 อันนี้เพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลยนะเนี่ย ลูกค้ามาซื้อได้ 10 เดี๋ยวให้พนักงานเรามาตั้งได้ไหมอะเราขี้เกียจ <laughs> นี่ดวงนะวาง10ใบก็ขายออกไปเยอะอยู่นะ ทุกคนต้องการด้วงไหมไม่รู้อะแต่เราตั้งด้วงแล้วอะ <laughs> อันไหนมีซ้ำก็ตั้งไป ก็ จะหมดพอดี พนักงานอย่าว่างงานเชียวนะ เอ๊ะไม่ใช่พนักงานเราเราจำผิดคน <laughs> เราจำผิดคน โอ้โห ของมันก็แน่นๆอยู่นะ ของก็แน่นเชลฟ์อยู่อะ ก็ยังไม่ค่อยจะอยากซื้อเท่าไหร่นะคะ เผื่อเจอการ์ดอันนั้นน่ะ ก็จะเสียดายจริงๆนะ แต่บางครั้งนะ เปิดไปเลยแล้วนะ ลูกค้ารอไปก่อน อดทนได้เดี๋ยวเราก็ไปซื้อนะ เสียดายใบ12,000นะ ได้ โอ้การ์ดสวยจัง แต่ราคาหลักร้อยเอง ว้าลูกค้าอย่าเพิ่งไป 80ได้ไหมอะ คนกันเองอ่ะ 90ก็ได้ สงสัยจะจบที่100แน่เลย โอ้ 90ขอบคุณจ้าใจดีจังอะ แม่ ลูกค้าบางคนก็คุยง่ายซะจนตกใจ บางคนก็คุยยากเกิน <laughs> มีอะไรก็ตั้งไปก่อนนะ โอ้เดี๋ยวให้พนักงานเรามาตั้งก็ได้ เพราะเขาจัดของเสร็จแล้วนะ ตั้งราคาตั้งแต่เช้าเสร็จ3 ทุ่ม <laughs> 3 ทุ่มยังไม่เสร็จนะ เพิ่งแบบเดินมาถึงตรงนี้เองนะ เย้ มีการ์ดหลงๆไหม ไม่มี อย่าให้พนักงานเราว่างงานเพราะว่าเราจ่ายค่าตัวแพงล่ะ อ่ะ เรียบร้อย โอ้วันนี้มาปล่อยราคาหลักร้อยกันเยอะจัง เราจะไม่กดมากนะ เพราะว่าเราอยากได้เงิน เอ๊ะ เมื่อกี้ลูกค้ายืน <laughs> ใช่จริงด้วย 8ไม่เกิน เอาเกินรอบ2 <laughs> ไม่ค่อยได้ แบบอยู่หน้าเคาน์เตอร์อะ วางเลย 2 3 4 1อ่ะขอบคุณจ้า มาเลยจ้า มาเลย 1แล้วก็80นะ 6 6แล้วก็12ราคาไม่เลวขอบคุณจ้า ไม่เน้นราคาแพงนะ เพราะแพงแล้วขายไม่ออก อุ้ยตอนนี้เรามี 12,000หมดยังอะยังนะคะ ลูกค้าจะปิดร้านแล้วจ้า โอ้ซื้อการ์ดเยอะจัง 2 8 16 เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาปิดร้านได้แล้วนะ ไหนเดี๋ยวเราแวะมาดูความพึงพอใจของลูกค้ากันหน่อยสิ โอ้ 4.56 นะ ไม่แย่นะคะ การ์ดราคาถูกนี่ก็ขึ้นราคาซะเลยดิ <laughs> ฉันรักการ์ด และฉันก็ซื้อที่นี่แน่นอนนะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยเปิดอยู่ร้านเดียวแถวนี้นะ ถ้าไม่ซื้อที่นี่ซื้อที่ไหน มันก็ต้องซื้อที่นี่อยู่แล้วนะ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรแล้วนะ งั้นเราก็มาจบคลิปนี้กันกับโปสเตอร์น้องหมูของเรานะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย